ครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตรงนี้ก็เรียกว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับหมู่บ้านญี่ปุ่น ก็ เป็นหมู่บ้านโบราณซึ่งชาวญี่ปุ่นได้มาอาศัยอยู่ที่อยุธยานะครับ อันนี้ก็วันนี้วันที่สิบหก กุมภาพันธ์หกเก้านะครับก็ มาครั้งแรกนะครับ ผ่านไปผ่านมามักไม่ค่อยได้ผ่านไม่ได้เข้านะครับก็ ไปเที่ยวจุดอื่นตรงวัดนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองไปดูครับก็เขาบอกวันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วัน ซากุระบานบานแล้วครับเนี่ยของแท้ครับเนี่ย ของแท้ของแท้ครับถึงหนึ่งมีนาหกเก้าตอนนี้ก็บริเวณนี้ก็อันนี้ถ้าค่าตั๋วร้อยหนึ่งจะมีชุดให้ให้สวมใส่นะครับแล้วก็ เช็คอินก็จะมีมีขนมให้กิน <laughs> นิดหน่อยนะครับวันนี้ก็ ลองไปเที่ยวครับ ยังไม่เคยมาครับไม่รู้ข้างในเป็นแบบไหนบ้าง ครับไปติดตามกันเลยครับ ก็ คอยคอยถ่ายรูปให้ฟรีนะครับ ถ้า ประมาณหนึ่งครับ อันนี้ก็ นี่ก็มีอะไรบ้างไม่รู้ <laughs> ลองดู โอเคครับอันนี้ก็ เอ่อเป็นไม่รู้ไปว่าอะไรครับ เดี๋ยวต้องให้ชาวญี่ปุ่นมาแปลครับสัญลักษณ์หนึ่งที่ไปญี่ปุ่นมาที่เห็นเนืองๆก็คือการจัดสวนแบบญี่ปุ่นจะมีไม้ไผ่นะครับ อ่าไปน้องไปซ้ายหรือไปขวา
ทางนี้เดินวนนะครับ แต่ว่าตรงกลางมันจะเป็นสวนหย่อมตรงกลางครับสวนญี่ปุ่นเป็นเป็นพิพิธภัณฑ์ครับ
อ๋อไปซ้ายก่อนเนาะ พี่พันธุ์อะไร
พิพิธภัณฑ์ที่ตรงนี้เลยครับที่เขาขุดของขึ้นมาเจอครับ
เขาเจออะไรพี่ไม่รู้ผม
ที่นี่เป็นหมู่บ้านเก่านะครับ แล้วเขาก็ดาบมี
ญาติบันทึกไว้นะครับ
มีดาบมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
ใช่ครับผม ของ
จริงๆเหรอ
ของจริงๆครับใช่เพราะตรงข้ามเป็นหมู่บ้านโปรตุเกส ตรงข้ามแม่น้ำแล้วก็ฮอลันดาอยู่ขวามือ
โอ้อันนี้ได้ไกลน้องอย่างอย่างดีนะครับว่าเป็นเจ้าที่ที่นี่แสดงว่าเขาขุดพบหมู่บ้านญี่ปุ่นเราเอามาแสดงใช่ไหม
ไม่ใช่เมื่อก่อนตรงนี้เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นเลยครับ แต่ว่าจริง
ว่าจริงๆ
ๆเลย
ที่ชาวญี่ปุ่นมาทำค้าขายกับไทยถูกไหม
มาใส่ ใช่ครับก็คือส่งมา มายามาดะอะไรครับเขา
อ๋ออันนี้เคยเรียนชาวญี่ปุ่นที่มาแต่งตั้งจากกษัตริย์เนาะพระนเรศวรแล้วมั้งประมาณเอกาเนี่ยนะขอบคุณครับอะไรก็โตมาอะไรโอโยโกไซมาต้องถอดรองเท้าไหมครับ
ญี่ปุ่นเขาแต่งตั้ง ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็มีอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ไปนิทรรศการด้านในเลยค่ะ
ครับคุณครับ โอ้ โอ้ ชาวญี่ปุ่นในสมัยพระนเรศวรเป็นชุมชนเล็กๆโอ้ประมาณหนึ่งมาค้าขาย อันนี้ก็มาดูนิทรรศการใช่ไหมฮะ อยุธยา Japanese Village
เย็น
อันนี้ก็จะมาชมข้อมูลนะครับ
อยุธยา
โอ้ ของแท้ครับเนี่ย
ราชธานีแห่งยิ่งใหญ่ กรุงศรีอยุธยา อดีตราชธานีอันเก่าแก่ของประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณกลางคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ และเป็นราชธานีของอาณาจักรอยุธยา ยาวนานมากกว่า สี่ร้อย ปี
อืม
มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง ในฐานะที่เป็นเมืองแห่งการค้า วัดวาอารามอันวิจิตรการตา พระราชวัง และพระพุทธรูปที่สร้างยังคงมีการค้าขายกับชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชาติตะวันตกในเขตที่อยู่อาศัยต่างๆ
หมู่บ้านญี่ปุ่นในอยุธยานะครับ โอ้
การสถาปนาขึ้นเป็นราชธานีของอาณาจักรอยุธยาในปีคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด โดยพระเจ้าอู่ทอง และปกครองโดยพระมหากษัตริย์ สามสิบสาม พระองค์ ตลอดช่วงระยะเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ความเจริญอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่มีการหล่อหลอมเข้ากับวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผืนแผ่นดินที่ลึกเข้าไปประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จากปากแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงเทพ พรั่งคมนาคมทางน้ำ และเป็นเมืองนานาชาติที่มีความปลอดอยู่เกือบ สองแสน คน มีการค้าขายกับหลากหลายภูมิภาคในเอเชีย เช่นญี่ปุ่น จีน อินเดีย อย่างคึกคัก จนนำไปสู่การติดต่อกับประเทศต่างๆในยุโรป ภาพในช่วงที่สำเภาเรือสินค้าของไทยไปเยือนประเทศญี่ปุ่น ภาพวาดของญี่ปุ่นในสมัยนั้นสิ้นสุดลงในประเทศญี่ปุ่น ในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นยุครุ่งเรืองของอยุธยา อิเอยาสุโทคุงาวะ โชกุนคนแรกซึ่งประสบความสำเร็จในการรวบรวมประเทศให้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน ได้ค้าขายกับต่างประเทศอย่างเต็มที่ และได้พัฒนาการค้าด้วยเรือสำเภาที่มีใบอนุญาตเดินทางไปต่างประเทศจากรัฐบาล ให้ขยายออกไป เดินทางของรัฐบาล ซึ่งเรียกว่าชูอิงโจ ให้กับเรือที่เดินทางไปต่างประเทศ เฉพาะเรือที่มีใบอนุญาตดังกล่าวเท่านั้น ที่สามารถค้าขายกับประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศยุโรปได้ จากบันทึกในช่วงปีคศหนึ่งพันหกร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบหก มีการส่งเรือที่ได้รับใบอนุญาตไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลำ เมื่อการค้าเจริญรุ่งเรืองขึ้น ก็ได้มีการสร้างหมู่บ้านภูมิภาคต่างๆ และในบรรดาภูมิภาคต่างๆ ที่สยามหรือประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่มีการมาเยือนมากที่สุดถึง สามสิบหก ครั้ง ได้ขนาดใหญ่ขึ้น
ทางบ้านญี่ปุ่น
นั่นคือหมู่บ้านญี่ปุ่นในสมัยนั้น ตั้งอยู่แถบชานเมืองนอกใจกลางเมืองอยุธยา ริมฝั่งตะวันตกค่อนไปทางตอนใต้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ฝั่งตรงข้ามกับชุมชนโปรตุเกสซึ่งมีแม่น้ำคั่นอยู่ เชื่อกันว่าขนาดของหมู่บ้านจากทิศเหนือจรดทิศใต้กว้างประมาณ หนึ่งพัน เมตร และประมาณ สองร้อย เมตร จากทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตก เชื่อกันว่ามีชาวญี่ปุ่น หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน หรือมากกว่า อาศัยอยู่ในหมู่บ้านญี่ปุ่น กล่าวกันว่ามีบ้านเรือนแบบญี่ปุ่น เรียงรายอยู่อย่างเป็นระบบระเบียบ และมีโกดังเก็บสินค้าขนาดใหญ่ ในศาสนาชินโต ซึ่งเป็นศาสนาที่มีมาแต่โบราณของญี่ปุ่นอีกด้วย
ตอนอยุธยาเสียเขารื้อหมด
อ๋อ
ศัตรูรื้อเรียบ
เต็มไปด้วยความคึกคักมีชีวิตชีวา ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่พ่อค้า แต่ยังมีชาวญี่ปุ่นหลากหลายอาชีพอาศัยอยู่ ในหมู่บ้านดังกล่าว มีโรนินที่สูญสิ้นที่พักพิง หลังจากที่ประเทศญี่ปุ่นได้ก้าวสู่ยุคเอโดะ แรงกดดันทางทหารจากราชวงศ์ตองอูของพม่า หรือเมียนมาในปัจจุบัน ได้ว่าจ้างซามูไรชาวญี่ปุ่น ซึ่งมีประสบการณ์โชกโชนในศึกสงคราม มาเป็นทหารกองหนุนเพื่อปกป้องราชอาณาจักร ดังกล่าวได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่อยุธยากันเป็นจำนวนมาก เมื่อผนวกกับสาเหตุที่เริ่มมีการปราบปรามชาวคริสเตียนในประเทศญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นทำให้จำนวนประชากรในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในหมู่บ้านมีชายามาดะ ของหมู่บ้านญี่ปุ่น และได้นำกองทหารอาสาไปออกรบในสงครามกลางเมือง และรู้จากนอกอาณาจักร จนได้รับการแต่งตั้งจากทางราชสำนัก ให้เป็นออกยาเสนาภิมุข
อืม
ซึ่งเป็นบรรดาศักดิ์ขั้นสูงสุด อาศัยอยู่ในหมู่บ้านญี่ปุ่น คงถือว่าอยุธยาเป็นบ้านเกิดแห่งที่สองของตน ฝันที่จะพัฒนามิตรภาพอันยั่งยืนถาวร การค้านานาชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งผสานหลายวัฒนธรรม เชื่อกันว่าขนมซึ่งเรียกว่าทองหยิบฝอยทอง เป็นขนมหวานที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศโปรตุเกส และเหล้าอาวาโมริของโอกินาวา เป็นจุดเริ่มต้นของเทคนิคการกลั่นที่สืบต่อกันมาเพื่อผลิตเหล้าขาว ซึ่งเป็นเหล้ากลั่นที่จัดส่งให้แก่พระราชสำนักของอยุธยา ปัจจุบัน
ร่องรอย
เป็นหลักฐานซึ่งแสดงถึงมิตรภาพระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น และจะยังคงมีบทบาทส่งต่อสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งสมัยอาณาจักรอยุธยาไปสู่อนาคต
อันนี้ปัจจุบัน
ใช่ครับ ไปดูครับ
สกรูปพิเศษนะครับของหมู่บ้านญี่ปุ่น โอ้ดีมากครับ ดูแล้วง่ายเข้าใจง่ายครับ เป็นห้องเล็กๆครับ
อยู่ที่นี่ เจอ
อันนี้ไทยเนาะ
ที่น่าสนใจ
การเดินทาง
เรือเดินทะเลลำนี้ไม่ได้นำเฉพาะสินค้ามาเท่านั้น
อันนี้
นำต่างชาติวัฒนธรรมจากกรุงศรีอยุธยา
ส่วนมากที่นี่เจอของจริงที่อยู่ที่นี่
อ่ะอันนี้ของจริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่
จริงๆเหรอ
ที่นี่ใช่ที่เจอที่เนี่ย
จริงเหรอ
ของโปรตุเกส
ไอ้ขนสัตว์มันไม่ไม่เน่าเสียเลย
ไม่ใช่ครับพวกพวกไอ้นี่ครับพวกไหพวกอะไรพวก
อ๋อ
เนี้ยพวกนี้
อันนี้อาจจะเป็นค้าขายอันนี้หา
อันนี้พวกอันนี้เป็นวัตถุดิบที่เขาส่งออกสินค้าของไทยครับ ที่เขาขายกันไปที่ญี่ปุ่นนะ
อ๋อ เดียเป็นพื้นที่กรุงศรีอยุธยาที่เก่าแก่อ๋ออ่านว่ายูเดียเหรอ ที่ในว่าในช่วงเอ่อสำคัญ ก็ล้อมรอบด้วยกำแพงเทือกเขาแม่น้ำระหว่างกลาง วิจิตรจอแต่นี้ว่าโดย ดาวิดและโยฮันเนส วิงโบนชาวฮอลันดา สองพันสองร้อยหก หนึ่งหกหกสาม ตรงกับสมัยพระนารายณ์ นาเด ห้องประชุมแห่งเล็กภายในตะวันออกของบริษัทอินดิสตอน แห่งชาติ ไลมีเซียมกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศญี่ปุ่นโอ้ นี่ไง วันนี้เรา
เล่า
เล่าไอ้อะไร
ระวัง
อะไรนะ <laughs> อะไร ของที่พบเจอ โอ้โหมีร่มนะฮะเอ้มีพัด ดาบซามูไร The most famous map of Ayutthaya is is oil painting named in Judea อ๋อ ไทยเขาเรียกว่าเรายูเดีย อืมจริงๆเรียกยูเดีย ชาว
กรุงศรีอยุธยา
อัมสเตอร์ดัม
ในฐานะค้า
เนเธอร์แลนด์นะครับ
เมืองท่าคนกลางและอาณาจักรแห่งการค้าทางทะเลแห่งนี้ จึงเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งที่สุดแห่งหนึ่งในแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคนั้น
อืม
พ่อค้านักเดินทางชาวยุโรปผู้หนึ่งได้กล่าวบรรยาย พระนครศรีอยุธยาเป็นนครโอ่อ่าเต็มไปด้วย
โอ้เป็นภาพ
ซึ่งมีจำนวนมากกว่า สามร้อย และก่อสร้างขึ้นอย่างวิจิตรพิรา
เป็นซามูไรครับ
และรูปปั้นรูปหล่ออย่างมากมาย ใช้ทองฉาบอยู่ภายนอกสีเหลืองที่จะมีเมืองหลวงอย่างโตโมโหฬาร
อันนี้ก็เป็น อันนี้การเทียบ history ครับของ ของไทยกับของอ่า อ่านไม่ออกพระเจ้าอะไรนะ พระราเมศวร กับโชกุนต่างๆนะครับ นี่ก็มาเปรียบเทียบแล้วข้อมูลทางประวัติศาสตร์ สองพัน เรื่อยๆนะครับ
สุดแค่ยุคนี้จบแล้วอยุธยา
ตรงไหน ยากแค่ไหน
จบที่นี่ใช่
อันนี้ก็ร้านโกสินทร์นะ
ใช่
พี่มองเห็นไม่ได้ใส่แว่น <laughs> อันนี้ก็
เริ่ม ครับ พระนเรศวรแล้วนารายณ์แล้ว
กษัตริย์ อันนี้
ตักสินแล้ว
อ่ะอันนี้พระเจ้าอะไร
พระเจ้านารายณ์มหาราช
อันนี้อยุธยาอยู่เนาะ
ไม่ครับอยุธยาผ่านจะจบที่นั่นนะยังไม่เนี่ยครับจบที่กรุงอยุธยามาแล้วก็เนี่ยเริ่มกรุงธนบุรีที่พระเจ้าตาก
อ๋อกรุงธนบุรี โชกุนอันนี้ก็กษัตริย์ไทยเนาะ
ใช่ข้างบนก็ในรัตนโกสินทร์เลยครับเริ่มตั้งแต่
เรื่อยๆ
รัชกาลที่หนึ่งครับ
อันนี้เปรียบเทียบโอ้ แสดงว่าทำมาจน ปัจจุบันโอ้เก่งมากไม่ใช่เก่งมากมีการ ยกให้เป็นยิ่งกว่าพี่มหาปริญญาเอกเพราะการทำ ก็เลยการไทม์ไลน์ของการเชื่อม
ช่วงตรงนี้ถึงตรงนี้
อ๋อของ
แค่ปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์
ของพระนเรศวร
สองพันหนึ่งร้อยสิบสามครับ
สองพันหนึ่งร้อยสิบสามตรงนี้
ใช่ใช่
หายหายไปตอนพระเจ้าปราสาททอง
ใช่ครับ
เป็นประวัติศาสตร์อ่านชอบประวัติศาสตร์
แบบที่ ใช้พระราคีรี
ใช่ ด่าน อยู่ข้างหลังด่านเรือคนเขียน
หนังสือแวร์แวร์
ใช่เขามาเขียนแผนที่
ตอนนี้เราก็เอามาออกมานะครับตอนนี้เราน้องพา
ก็ พวก
เดิน
เดี๋ยวเราเดินวนกันครับตรงนั้นจะเป็นพวกศาลเจ้าแล้วก็ศิลา
ประวัติ อันนี้เป็นสวนเนาะศาลเจ้าศิลา
เป็น อันนี้อันนี้ก็เป็นพวกเรือ
เรือที่จำลองว่า
เรือที่ที่เข้ามาที่เนี่ยครับว่ามีเรืออะไรบ้าง
อืม
เรือของไทย เป็นแบบนี้ของญี่ปุ่นจะทรงนี้
เรือไทย
ครับอันนี้ทรงจีนจะเป็นอย่างนี้ทรงจีนจะตวัดตวัดหน่อยใช่
ญี่ปุ่น อ๋อเหรอ
อันนั้นก็ของโปรตุเกส
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายอันฮอลันดา
ฮอลันดา
ครับ
แล้วก็
นี่ครับแบบแบบเรือมันจะ
อินโด
มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมเห็นไหมอันนี้ของไทยสำเภาไทยมันจะแบบ
อืม ใครใครเก็บข้อมูลดีจังเลย <laughs>
สำเภาจีนมันจะ
เนาะเออไม่ค่อยมีคน
มันจะพิ้วๆอ่ะใช่
ไม่ค่อยมีคนพูดให้ฟังเลยลักษณะเรือทั้งเพิ่งเพิ่งรู้นั่นเนี่ยเป็นแบบนี้
ดูใบเรือก็รู้ครับใบเรือใบใบเรือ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 ของต่างประเทศมันจะแบบ
เป็นยังไง โค้งๆเหรอ
โค้งๆใช่แต่ว่าใบเรือไทยมันจะแบบตรงๆ
อืมเป็นสัญลักษณ์ ได้เข้ามาข้างในก็ ให้รู้เป็นบรรยากาศญี่ปุ่นเนาะก็ มีซากุระบานแล้วก็
ประจำจะมีเสาร์อาทิตย์นะครับเยอะเลย
มีงานฮานามินะครับ <laughs> เสาร์อาทิตย์จะคนจะเยอะนะครับ ทูตญี่ปุ่นมาเปิดงานเมื่อวาน เมื่อวานวันที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้าเออเปิดงานสิบสี่กุมภาพันธ์หกเก้า อันนี้วันที่สิบหก เป็น นี่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เนี่ยครับอันนี้เป็นรูปปั้นไอ้ยามาดะครับที่เขาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ
พระนารายณ์ไหม อ๋อ
แล้วก็โดนแต่งตั้งให้เป็นออกยาเสนา
ยามาดะ ออกยาเสนาพิมุข
ใช่
อันนี้ออกยาเสนาพิมุขครับยามาดะ อันนี้ก็เป็น
ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้เดิมๆที่เขายังไม่ตัดทิ้งต้นใหญ่
อันนี้ก็เป็น
ท่าเรือนี้มีการใช้จริงไหม
ๆมีครับ ใช้จริง รถเรือเรือท่องเที่ยวก็มาลงตรงเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋ออนุญาตให้ให้ขึ้นตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
ได้เออ อันนี้ครับฝั่งฝั่งนั้นนะครับหมู่บ้าน โปรตุเกส
ไหนเอ่ย
ลองเห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู
ไอ้ไอ้อันนี้ใช่ไหมที่มองเห็น
ไอ้นี่นี่เห็นไหมครับเดี๋ยว
หรือหรืออันนี้
ใกล้ๆไม้ไผ่
อันนี้นี่เห็นไหมครับ หมู่บ้านโปรตุเกส
ในป้ายหลังไหน
เห็นไหมนั่นนะ
อ๋อไอ้สีน้ำม่วง
อ่าไอ้นี่ครับตรงท่าเรือมันนะครับเห็นไหมฝั่งนั้น
โอเคอันนี้หมู่บ้านโปรตุ
เห็นท่าเรือไหมครับ
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ท่าเรือของมันฝั่งนู้นนะ
ใช่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่เป็นโปรตุเกส
หมู่บ้านโปรตุเกส
ครับฝั่งนู้นทั้งหมดเลยโปรตุเกสแล้วก็ตรงนู้นฮอลันดา
ฮอลันดาสีไหน พอปลาไหม
ฮอลันดาติดกันนะครับตรงนั้นนะครับตรงโซนสาขาวๆนะครับ
อ๋อหลังคาของสาวเหรอ อันนี้วัดพนัญเชิงเนาะ
ฮะ
วัดพนัญเชิงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้บ้านคนทั่วๆไปที่มาพักอยู่อาศัยจ้ะ
อันนั้นเป็นของนั่นแหละครับก็คือของฮอลันด์ของโปรตุเกสเลยครับ
ไม่ไอ้ที่บ้านปัจจุบันอ่ะ
แต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าก็คือเป็นคนก็เขามาปลูกอยู่นะครับ
เขา อยู่อยู่แล้ว
แต่แต่หลังโปรตุเกสนั้นเป็นสุสานนะ
ปัจจุบัน
ใช่ครับด้านหลัง
เป็นที่ฝังศพ
ใช่เยอะหน่อยครับเขาทำเป็นสุสาน
อันนี้ก็เป็นสะพาน
ข้ามเจ้าพระยา
อ่ะ อันนี้ถนนอะไร
นี่เจ้าพระยา
ไม่รู้ไหมถนนเส้นนี้ ที่พี่มาเมื่อกี้เช่น
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
เอ่อ
เนี่ยทางนี้คือทางออกทะเล
อ่าวไทย
ใช่ครับออกไปที่ทะเล เพราะเรือเรือเรือทรายลากมาจากตรงนั้นหมดเลย
กับวันนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าครับ ก็แม่น้ำเจ้าพระยา ก็ ท่าเรือหมู่บ้านญี่ปุ่น Japanese Village แพเพียเพียนะครับบ้านญี่ปุ่นเปิดบริการเก้าโมง ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เก้าครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกา นักท่องเที่ยวมาทางเรือหากต้องการเข้าพื้นที่หมู่บ้านโทร ศูนย์ เก้า เก้า แปด สี่ ห้า เก้า สาม หก เก้า สาม หก เก้า สาม หก สาม เก้า สาม สาม หก เฉพาะเวลาทำการไปเข้าหมู่บ้านผู้ใหญ่ห้าสิบ เด็กเจ็ดถึงสิบสอง ยี่สิบบาท ปืนซี่สกลห้ามเข้าถือว่าบุกรุก แต่ว่าเมื่อกี้ผมเข้าหนึ่งร้อยบาทเขาจะให้ใส่เสื้อตัวนี้ฟรีแล้วก็มีน้องบริการถ่ายรูปให้ด้วย เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับ เมื่อวานนี้ท่านทูตก็มา ก็นี่ครั้งแรกนะได้มาชมส่วนมากจะไปเที่ยวจุด อื่นๆ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของอยุธยา อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่ง ชาวญี่ปุ่นได้มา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 อยู่ มาเป็นทหาร ช่วยต่อต้านกับทางพม่าตามที่เขาคิดบอกเมื่อกี้ ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งอยากให้ มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับ โอเค แม่น้ำเจ้าพระยานะครับทะเลนะครับ ของแท้ของแท้ สวัสดีครับสวัสดีมีตั้งใจครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าครับ ที่ อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับ อิ่มครับ มาดู น้องไกด์อย่าลืมครับตรงข้ามฮอลันดากับโปรตุเกสด้วย นี่ก็เป็นไฮไลท์ของ Japanese Village อยุธยานะ ว่าญี่ปุ่นครับก็
บ้านบ้าน
เขามักจะทำ <coughs> อันนี้ยังไม่จบคลิป <laughs> ไปยิบนิดหนึ่งครับ อ่ากับ
ใช้อยู่ครับเรือเขาก็ขึ้นมีเรือขึ้น
นี่ครับหมู่บ้าน
บ้านลงมา
โปรตุเกส ฮอลันดาเนาะลืม
อันนั้นโปรตุเกสครับ
โปรตุเกสฮอลันดา
ฮอลันดาตรงโซนนู่นเลย
ขาวขาว อันนี้ก็มีเรือ ก็ ก็เป็น ที่เทศกาลยามาดะนางามาสะ ของยาเสราพิมุกนะครับ
อีกอันหนึ่ง
เป็นอ๋อตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์
ใช่เข้าไปได้ดูว่าเราเข้าไป ตากแอร์ได้
เดี๋ยว
พักพักเบรก
โอโออิชิ
พ่ออยู่ไหม
ไปนั่งดื่มน้ำอะไร
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยว
เชิญเชิญ
เทศกาลยามาดะนางามาสะออกยาเสนาพิมุกและเท้าทองกีบม้าอ๋อ
สองท่านนะคะ ค่ะด้านในก่อนไหม
อันนี้ก็มาชมไม่เคยมาครับ
อุ้ยตรงนี้ก็มีแมว
สวยมาก อันนี้แมวปลอม
แมวปลอม
ตรงนี้ก็มีแมวเหมือนมากเลย
<laughs> นี่ท่า เท้าทองกีบม้าอ๋อ
น่ารักเลย
โอ้มีซามูไร อืมอันนี้ น่าจะเป็น ข้อมูลใหม่ๆอันนี้ข้อมูลเก่า
เป็น ลูกครึ่งเชื้อสายโปรตุเกส
ครับ
วาลีกิมา
ออกยาเสนาพิมุกครับ เท้าทองกีบม้า ตำนานของทหารตระกูลทอง ชาวโปรตุเกสนะครับ เพราะเราเคยเป็นภรรยาของคอนสแตนตินฟอนคอน นะสมัยพระนารายณ์นะครับ เป็นชาวโปรตุเกสนะครับ นี่ก็เข้ามาร้าน ร้านกาแฟ เปิดทุกวันเหมือนกันเนาะ ครับวันนี้ก็จบคลิปประมาณนี้ใครสนใจดูคลิปก็มาเที่ยวนะครับ โอเคห้าสิบบาทยี่สิบบาทแต่ถ้าเกิดร้อยหนึ่งก็จะได้ใส่เสื้อ เสื้อเสื้อนี้ฟรีแล้วก็ แล้วก็มีน้องคอยถ่ายรูป
ผู้หญิงใช่ไหมที่เป็น organize